สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Story กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ อลิสก็กลับมา <laughs> ตามคำเรียกร้องนะว่าหายไปนานเหลือเกินนะ แต่การหายครั้งนี้เราก็กลับมากับครบรอบอีก1เดือนแล้วนะคะ มีนาจะจบแล้วกำลังเข้าสู่เดือนเมษาด้วย ดังนั้นเราจะมาทำคลิปเจาะลึกความรักนะคะ ทั้ง 12 ราศีเช่นเดิมค่ะ ในเดือนเมษายนปี 2562 นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นของชาวราศีธนูนั่นเองสำหรับชาวราศีธนูคือท่านที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคมนะคะ <laughs> พอดีวันนี้ไม่มีโพยนะ เลยต้องจำแล้วก็มาพูดก่อนนะคะ คิดว่าไม่ผิดนะสำหรับวันเกิดเนี่ยใช้การดูแบบไทยเนาะใครที่ดูแบบลัคนา ใครที่ดูแบบตะวันตกลองมาปรับใช้ปรับฟังได้นะคะสำหรับใครรู้สึกว่าถูกจริตกับราศีไหนก็ยึดราศีนั้นเป็นหลักก็เพียงพอแล้วนะคะอ่ะโอเค วันนี้เราจะพูด ทั้งคนโสดและคนมีคู่เหมือนเดิม อย่าลืมแนะนำไพ่ก่อน ตั้งใจตอนแรกว่าจะเอาไพ่สองสำรับเดียวกันทั้ง 12 ราศีแต่อลิสลืมเอากลับบ้านมาวันนี้ก็เลยเราย้าย location นิดนึงก็เลยจับ 2 คู่นี้มาดูกันก่อนนะคะสำหรับอันแรกเลยคือ Tarot of the Swiss Twilight นะคะ อีกอันนึงคือ Tarot of the Renaissance นะคะ ตัวนี้ 2 ตัวนี้มาจับคู่กัน แล้วจะมาดูให้กับชาวราศีธนูนั่นเอง เราจะมาเริ่มกับคนมีคู่ก่อนนะคะสำหรับเดือนเมษายน สำหรับคนมีคู่สถานการณ์ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง ชาวธนูจ๋า เดือนนี้ความสัมพันธ์ยังแนบแน่นค่ะ ยังโอเคอยู่มันยังไม่มีปัญหาแบบความวุ่นวาย แต่สิ่งหนึ่งอลิรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์มันเริ่มแบบว่าเริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ เดือนนี้ใครที่เพิ่งคบมาเนี่ยก็ได้เจออะไรมุมแปลกๆ มุมบางอย่างกับตัวคนรักอะไรประมาณนี้ ส่วนใครที่คบแบบคบมานานแล้วประมาณแบบ5ปี6ปีอัพอะไรประมาณนี้นะ ก็ยังเป็นในเรื่องของการอยู่แล้วรู้สึกเหมือนเพื่อน อยู่กันแบบเรื่อยๆจนเหมือน ด้วยตัวธนูเป็นไฟอยู่แล้วด้วยเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่า เขาจะ เบื่อง่ายหรือตัวเราเนี่ยจะเบื่อง่ายนิดนึงนะคะ อารมณ์แอบเบื่อแบบความรักที่แบบ กราฟนิ่งก็เลยอาจจะหาเรื่องอะไรเบาๆก็ได้ แต่ความสัมพันธ์ยังถือว่า ตัวปัญหาเนี่ยไม่ดี เพราะว่าเราดูสถานการณ์ตอนแรกไปก่อน เพราะว่า มันดูแล้วยัง แนบแน่นอยู่นะ แต่ตัวปัญหาทีนี้มาดูตำแหน่งปัญหากันบ้างเรเนซองว่ายังไง อันนี้ไพ่เรเนซองนะคะ จะเป็นหลังไพ่แบบนี้ โอเคสำหรับเรเนซองเขาบอกว่าตัวปัญหาในเดือนเมษายนนะเอามองง่ายๆเลยคือความแบบความเป็นตัวเองที่แบบ ฉันเป็นแบบนี้อ่ะคือธนูเขาจะแบบรู้สึกว่าเขาคิดอะไรแล้วเขาพูดทันทีทีเนี้ยธนูจ๋าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะพูดอยากจะแบบ action หรือแสดงความคิดเห็นต่อคนรักอะไรประมาณนี้ค่ะพยายามดูจังหวะเวลาหน่อยละกันคือไม่ได้ห้ามว่าอย่าพูดแต่บางอย่างเรารู้สึกว่าดูจังหวะเวลาและกาลเทศะของแบบความรู้สึกของตัวคนรักก็จะทำให้มันไม่เกิดปัญหาแต่ถ้าคุณไม่รู้จักคำว่ากาละและเทศะ <laughs> มันก็จะมีปัญหาแล้วทะเลาะกันได้นั่นไงมันแค่มองในเรื่องของกาลเทศะการพูดกันการพูดคุยกันถ้า moment ที่เฮ้ยเธอดูเครียดจังเหนื่อยจังอะไรเงี้ยก็ต้องเป็น part ให้กำลังใจใช่ไหมถ้าเป็น part ที่แบบว่าเฮ้ยวันนี้ฉันต้องการกำลังใจฉันก็ต้องพูดแบบกับเขาหน่อยหรือแบบเกริ่นให้เขาได้รู้บ้างคือชาวธนูเองบางทีคิดแล้วพูดเลยทำอะไรแล้วโผงผางพูดพร่านอะไรแบบนี้ค่ะยังเป็นตัวปัญหานิดนึงเนาะอ่ะอันนี้ก็ว่าไปแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นล่ะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนเมษา ถ้า Twilight เนี่ย Twilight เขาบอกว่า คำพูดว่าไปอย่างหนึ่งแล้วแต่สิ่งหนึ่งคือใครที่มี plan นะคะที่จะไปเที่ยวไปท่องเที่ยวกันในเดือนเมษายนนะปีใหม่ไทยด้วยตั้งทริปหรือจัดทริปอะไรกันในเดือนเมษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเติมความหวานให้ดีกันอย่างหนึ่งเลยนะต้องบอกว่าเป็นทริปที่ดีด้วยสำหรับชาวราศีธนูแต่ถ้าธนูเนี่ยคบกับชาวธาตุไฟด้วยกันนะคะเช่นธนูกับธนูธนูกับสิงห์ธนูกับเมษอะไรประมาณนี้ค่ะก็ค่อนข้างที่จะตีกันหน่อยนะคะคือเขาเรียกว่ารักกันแบบตีกันไปตีกันมาแต่ก็ยังรักกันอยู่เขาเรียกว่าไงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะตบจูดใช่ป่ะอารมณ์แบบ จำเลยรักอะไรประมาณนี้เนาะก็มีโมเมนต์นั้นบ้างแต่ถ้ากับคบกับราศีอื่นธนูยังไปด้วยกันได้นะคะยังจับทางกันได้อยู่คือแบบมันคนละขั้วอะไรประมาณนี้ก็โอเคค่ะถือว่ายังมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นให้กับชาวราศีธนูเนาะดังนั้นธนูที่มีคู่แต่ละราศีที่อลิสพูดไปลองไปฟังของเขาหน่อยว่า part ในเดือนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเพราะสิ่งหนึ่งอลิสมองว่ารู้ใจเขารู้ใจเราจะได้ทำให้คุณเนี่ยคบกันไปได้ยาวๆไกลๆเนาะอ่ะต่อมาสุดท้ายให้คำแนะนำนิดนึงค่ะ คำแนะนำในเดือนเมษาเอาสั้นๆง่ายๆก็น่าจะเป็นในเรื่องของการ control part อารมณ์และคำพูดอย่างเดียวเลยชาวราศีธนูที่มีคนรักที่ชอบพูดจุกจิกจุกจิกอะเราก็อาจจะต้องเป็นผู้ฟังถูกไหมคะดังนั้นถ้าคุณฟังมากๆคุณอาจจะเป็นภาวะการบีบการกดแล้วตัวคุณเองอาจจะไม่ happy หรืออึดอัดดังนั้นพยายามพูดบ้าง คิดอะไรก็ค่อยๆแบบแสดงออกความคิดเห็นไปทีละนิดทีละหน่อยธนูจะได้ไม่ได้อึดอัดเรามองแค่ว่าอย่างเดียวว่าเดือนนี้อย่าทำตัวให้อึดอัดอย่าทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมความสัมพันธ์มันแบบ มันแบบทำอะไรไม่ถูกอะแล้วมันจะทำให้คุณเองรู้สึกว่า เฮ้ยฉันทำอะไรอยู่นี่ฉันอยู่ตรงนี้ทำไมมันจะเป็น part ความคิดแบบนี้แล้วมันจะ แก้ยากแล้วเข้าใจใช่ไหมคะทีนี้ก็แค่อารมณ์ control กันไป control ความสัมพันธ์ทีละเล็กทีละน้อยนะคะจะไปเที่ยวก็เปิดใจกว้างๆเปิดใจรับกันเพราะการไปเที่ยวเนี่ยต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์มันต่างกันอยู่แล้วถ้ามีใครที่คบกันแล้วเหมือนกันไปซะทุกอย่างเนี่ยก็ถือว่าโชคดีกันไปแต่ถ้าเหมือนกันมากเกินไปบางอย่างก็จะแบบไปตังหงิดหรือไปตะกิดต่อมโมโหกันได้นะคะทีนี้ก็แค่ระวังกันไปตามอาการเท่านั้นเองสำหรับเดือนเมษายนก็ขอให้ happy นะคะสวัสดีปีใหม่ ปีใหม่ไทยด้วยนะ รักกันรักกันแค่นั้นแหละนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะต่อมาเราจะมาพูดเรื่องของคนโสดกันแล้วนะคะเข้าสู่ part คนโสดชาวราศีธนูที่โสดอยู่ ท่าเยอะ <laughs> โอ้ Twilight เขาว่าไง ธนูจ๋าธนูที่โสดธนูที่มีความคิดเป็น part อารมณ์ใบนี้ต้องเป็นตำแหน่ง part อารมณ์อะเนาะดังนั้นเนี่ยอลิสมองว่าแบบ <laughs> มันเหมือนไม่ได้ต้องได้แล้ววะ <laughs> ธนูแบบไม่ได้ต้องได้อะคือมันเป็นเดือนที่แบบอย่างน้อยถ้าไม่ใช่แฟนก็ต้องแบบทำแทนอย่างอื่นได้ปะอะไรประมาณนี้ <laughs> รุนแรงจังวะธนูเอาใจตัวเองเอาใจไม่ถูกเลยนะเพราะว่า part มันจะเป็นสองแง่สองง่ามค่ะตัวธนูเนี่ยบางคนที่เป็น part สายเรียบร้อยสายแบบว่าไม่สุงสิงกับใครเนี่ยก็จะเก็บตัวเงียบเลยเพราะเป็น part อารมณ์ที่เริ่มระมัดระวังตัวหรือ part คนที่มีคนคุยแล้วเลยรู้สึกว่า คุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความคาดหวังต่อคนคุยนะอันนี้ต้องบอกเลยว่า part คนคุย คนที่มีคนคุยอย่างน้อยเกินประมาณเดือนหรือ2เดือนเนี่ย บอกได้เลยว่าเดือนนี้อาจจะมีแบบมีเสี่ยงกันบ้างแล้วแหละว่าจะเอายังไงนะถามกันแล้วเพราะว่า part อารมณ์คาดหวังมันเยอะแต่ใครที่แบบโอ๊ยแม่หมอจ๋าอีฉันแบบ plain มากอยู่คนเดียวรู้สึกว่าโลกนี้มัน happy จริงๆกับการอยู่คนเดียวต้องบอกว่าภาวะอารมณ์มันก็แค่เริ่มกดดันมากขึ้นแล้วว่าเฮ้ยฉันอยู่คนเดียวได้จริงๆหรือเปล่าหรือแบบถ้ามีความสุขแล้วหรือตัดใจได้แล้วเนี่ยมันเป็น part ที่แบบ อารมณ์เหมือนยังตีกับตัวเองและยังไม่เข้าใจตัวเองอยู่สักนิดสักหน่อยอะนะแต่มาดูตำแหน่งปัญหานิดนึง ถ้าตัวปัญหาเนี่ยสิ่งหนึ่งอลิสมองว่าชาวธนูที่โสดอยู่อะคือการที่แบบ คุณเป็นคนที่มองอะไรที่ไม่ค่อยแตกไม่ค่อยออกมองคนไม่ขาดสิ่งหนึ่งมันอาจจะต้องระวังค่ะว่าเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะไปเจอคนเข้ามาแบบ ไม่จริงใจนะคะแล้วก็เหมือน part ที่แบบมา มากระลิ่มกระเหลี่ยคุณเฉยๆหรือ part ที่แค่ทีเล่นทีจริงถ้าคุณจะชอบใครสักคนเนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะ action มากๆเช่นรู้สึกมีใจให้กับคนคนนี้แล้วฉันจะไปยังไงต่อแต่สิ่งนึงอลิสมองว่าคนที่คุณชอบคุณอาจกำลังแค่หลงเฉยๆหรือเปล่าแยกกับความหลงกับความชอบและความรักให้ออกหน่อยเพราะชาวราศีธนูกำลังเอามาปนเปกันหมดเลยเพราะด้วยความเหงาของตัวเองบ้างแหละหรือบางทีเป็นความคาดหวังหลายๆเรื่องของตัวเองเลยทำให้ตัวเองเนี่ยมองความรักไม่ขาดเท่านั้นเองในเดือนเมษาเพราะว่าถ้าตัวเองจะไปเที่ยวไป part ที่แบบพักผ่อนดูแลตัวเองเนี่ยต่อให้คุณเจอใครคนใหม่เข้ามาเนี่ยคุณก็จะหลงเขาไปง่ายหลงรักคนง่ายในเดือนนี้ก็ดูดีๆถ้ารักแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็นี่หน่อยแต่ถ้าใจไวก็ ถือว่าสนุกสนุกข้ามคืนกันไปแล้วกันนะจ๊ะชาวธนู ไม่พูดเยอะนะ <laughs> ต่อมาเป็นเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นนะชาวธนูเองเนี่ย จะสละโสดได้ไหม ใบไหนดี ใบนี้ปุ๊บ ชาวราศีธนู จะสละโสดไหมหรือว่าเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีธนูที่โสดอยู่ อย่างที่บอกแหละที่เตือนไปตะกี้เลยใครที่ยังไม่ได้พร้อมใครที่ยังแบบเอาตัวเองแบบอยากลองสิ่งแปลกใหม่อลิสคิดว่าชาวธนูยังไม่สมควรไปลองอะไรแปลกๆใหม่ๆในเดือนนี้นะแค่อาจจะไปพักผ่อนในที่ใหม่ๆสิ่งแวดล้อมใหม่ๆยังพอได้แต่ถ้าให้ไปริ้วไปลองอะไรใหม่เลยหรือแบบ กล้าน่ะอารมณ์แบบอยาก ความกล้ามันบังเกิดหรือไฟมันกำลังแรงเพราะว่าชาวราศีธนูเป็นไฟด้วยใช่ไหมทีนี้พอไฟมันเริ่มแรงเนี่ยคุณต้องยับยั้งบ้างเพราะว่า มีการยับยั้งไม่อยู่แล้วก็ไปอยู่ผิดที่ผิดทางระวังนิดนึงค่ะเพราะสิ่งหนึ่งอลิสมองว่าอลิสแค่กลัวเรื่องเดียวว่าเด็กๆน้องๆที่ดูคลิปอลิสเนี่ยถ้ายังไม่ได้พร้อมหรือยังไม่ถึงเวลาเนี่ยหนูยังไม่ต้องรีบเชื่อแม่ว่าไม่ต้องรีบนะคะแล้วก็รอระยะเวลาถ้าเขายังไม่ใช่เนี่ยอย่าปล่อยอะไรไปง่ายๆนะคะคือ เรารู้สึกว่าคุยกันก่อนใจเย็นๆก็โอเคนะคะ <laughs> สุดท้ายให้คำแนะนำกับชาวราศีธนูกันนิดนึง สิ่งที่จะแนะนำกลับไปเนี่ย ต้องบอกว่า คำว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยมันบ่งบอกกับตัวเรามาสักระยะหนึ่งแล้วหรือเปล่าอลิสรู้สึกว่า ธนูที่ไม่ยอมเปิดใจเนี่ยก็จะไม่เปิดใจเลยคือยังเป็นธนูที่ไม่ง้างอะไรเลยอะเหมือนธนูที่เก็บอยู่ในเขาเรียกว่าที่เก็บใช่ปะคันศรก็วางไว้เฉยๆแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่อยๆค่อยๆง้างคือถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบใครคนหนึ่งเนี่ยมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะรีบเร่งรีบอะไรไม่ได้เลยสำหรับคนโสดที่มีคนคุยแล้วอยากจะแบบสานสัมพันธ์ที่มันมากขึ้นนะคะไปอีกก้าวนึงหรืออีกขั้นนึงเนี่ยก็ต้องบอกตัวเองว่าเฮ้ย มันเร็วหรือมันช้าหรือแบบเรารู้จักเขาดีแค่ไหนแล้วแค่นั้นเองนะคะคือรู้จักเนี่ยไม่ใช่แค่พื้นๆนะมันต้องแบบว่า ความแบบรอบตัวเขาด้วยนิดๆหน่อยๆอ่ะอาจจะไม่ต้องทั้งหมดอะค่ะแต่ก็พอรู้ไว้บ้างจะทำให้คุณเองเนี่ยมั่นใจในความรักมากขึ้นแล้วคุณจะไม่พลาดนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีธนูทั้งหมดเลยหวังว่าจะชื่นชอบไม่มากก็น้อยนะคะยังไงก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยเล่นน้ำอย่างมีสติรักษาตัวเองรักษาใจตัวเองก็พอนะคะแล้วมาเจอกับอลิสใหม่กับครั้งหน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะจ๊ะมาเจอกันใหม่ค่ะวันนี้บาย